ความรักชาวโสดมาดูกันช่วงเดือนกุมภานี้นะคะ วันวาเลนไทน์กำลังจะมาถึงแล้วนะคะชะตาชีวิตความรักของคุณชาวโสดจะเป็นอย่างไรจะได้สละโสดไหมหรือว่าจะเป็นแบบไหนมาดูกันนะคะ พลังงานของคนโสดนะคะ พลังงานของแปดคทาแปดคทายังหมายถึงว่าฉับ ฉับพลัน ฉับไว โดยไว โดยด่วน ได้รับข่าวสาร ได้รับการสื่อสารหรือการเดินทาง อาจจะเป็นช่วงห่วงเวลาในการเดินทางแล้วคุณจะได้เจอใครสักคน ปิ้งใครสักคนก็ได้ หรืออาจได้รับข่าวสารอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบุคคลอันเป็นที่รักก็ได้นะคะ พลังงานของแปดคทาแปดไม้เท้านะคะเพื่อนๆ การได้รับข่าวสารการรับหรือได้รับการติดต่อสื่อสารกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นทางไกลก็ได้หรืออ่า อ่าจะบอกว่าอะไรล่ะ <laughs> ต้องเดินทางนะนะคะเพื่อนๆที่เจอกันก็ได้ถ้าเป็นคนโสดนะคะ โอ้สองดาบขึ้นมามีความตัดสินใจไม่ได้มีความลังเลบางคนอาจจะกลัวการสละโสดไหมหรือบางคนลังเลกับว่าจะยังไงแบบไหนกำลังจะนัดเจอกันหรือว่ายังไม่ หรือมีความไม่มั่นใจนะมีความลังเลเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าตัดสินใจไม่ได้กับความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะสำหรับบางคน บางคนก็อาจจะมีสองทางเลือกหรือยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะมีดีไหมเนาะความรักอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะกลัวความรักก็ได้นะเนี่ยนะคะ <laughs> โอ้พลังงานของ ใครที่เป็นคนโสดนะคะ อย่าให้พ่อสื่อแม่ชักนะคะมาเอ่อ ยังว่าพึ่งพาคนอื่นไม่ได้นะภาวะเนี้ยนะคะพึ่งพาพ่อสื่อแม่ชักไม่ได้ต้องคุยกันเองสื่อสารกันเองนะคะ หรือแบบความยากไร้อ่ะหรือยังหมายถึงว่าอาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวเนื่องก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเงินน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเงินเยอะกว่าอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ โอ้ The Fool คือการเริ่มต้น อาจจะเป็นช่วงช่วงห่วงจังหวะโอกาสอันดีที่คุณจะได้ เบิกบานร่าเริงแจ่มใส บางทีเขาอาจจะชอบคุณในรูปแบบที่คุณเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ มีอิสระตนเอง การเริ่มต้นกับอะไรก็ช่างเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ชิลๆละลาสบายๆ บางคนอาจจะแบบคนโสดบางคนอาจจะไม่ไม่เป็นไรไม่มีก็ได้ หรือมีแล้วกลัวความรักอีกด้วยซ้ำไป แล้วไม่มีไม่อยากจะมีก็ได้เนี่ย บางคนก็มีความสุขอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ มีความสุขกับการเริ่มต้นกับการจะทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นไป อะไรแบบนั้น โอ้พลังงานของเอาแต่ใจ <laughs> บางคนเอาอาจจะเอาแต่ใจ อาจจะกลัว กลัวไม่เป็นอิสระหรือเปล่านะคะ บางคนน่ะนะคะบางคนเพราะว่าพลังงานของห้า ห้าดาบขึ้นมา หรืออาจจะหมายถึงว่าการ อืมมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาร่วมด้วยก็ได้นะคะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นภาวะของอาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ อันนี้สำหรับชาวโสด อาจจะเป็นตัวตนของคุณเองก็ได้ที่เอาแต่ใจตัวเอง กลัวสภาวะของความกลัวร่วมด้วยก็ได้เนี่ยนะคะ พลังงานนี้ เขามีความกังวลกำลังวังชานะคะพลังงานของ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับมาแล้ว บางคนที่ดูใจกันก็มีเกณฑ์การชนะใจกันร่วมด้วยเนี่ยนี่คือวิ่งแข่งแล้วชนะ หรือ energy เกินร้อยพลังงานของความรักความสัมพันธ์ ใครที่ชัดเจนแล้วจะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์จะ ชิลละลามากขึ้นกับการที่แบบโอ๊ยก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือนแบบว่าตัดสินใจไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ให้ความสำคัญ กับการที่จะตัดสินใจในบางเรื่องบางสิ่งที่คุณพร้อมที่จะอ้าวไม่เป็นไรเอายังไงก็ได้ยังไงก็ได้ขอให้ว่าเป็นไปลองดูสักตั้งหนึ่งว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ช่างไม่อยากจะคิดมากแล้วแต่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแลเข้ามาแบบ support หรืออะไรแบบนั้นก็ได้เนี่ยนะคะแต่ว่าพลังงานของ The Sun The Sun ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนั่นเองนะคะ การอยู่ครองตนด้วยครรลองคองธรรมนะคะไพ่ พลังงานของการบางทีอาจจะหมายถึงเขาหรือเธอคนนั้นหรือจะเป็นคุณเองก็ได้ที่เข้าตามตอกออกตามประตูนะคะหรือจะหมายถึงว่าพึ่งพาอาศัยคนอื่นมีคนพึ่งพาอาศัยคนเยอะความสามารถในความสัมพันธ์ของคุณด้วยกันทั้งคู่ The Hermit เออ The Hierophant นะหรือหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาในการที่จะ เอ่อไปช่วยงานการแล้วได้เจอกันอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีคนเคารพศรัทธาแล้วอาจจะได้ไปเจอกันในการงานที่เข้าไปช่วยเหลือในงานบางคนจะไปงานแต่งงานมงคลงานอะไรที่เจอกันน่ะนะคะ พอไพ่ใบนี้ในเรื่องของหรืออาจจะหมายถึงว่าความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเขาหรือเธอคนอาจจะเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่มากในช่วงห่วงแห่งการที่คุณพบเจอกันก็อาจจะเป็นแม้ว่าอายุน้อยก็ช่างแต่เขาจะเป็นผู้ใหญ่พอสมควรเลยล่ะนะคะความเฉิดฉายบังเกิดขึ้นกับตัวตนของคุณเกิดขึ้นแล้วนะคะความเฉิดฉายดาวเด่นโดดเด่นนะคะ Queen of Wands จงเป็นตัวของตัวเองเข้าไว้นะคะพลังงานของความเฉิดฉายในตัวตนของคุณเองอาจจะไปส่องวิบวับวิบวับเข้าตาเขาเขาให้แล้วเนี่ยนะคะแต่ก็อย่าวิตกกังวลอย่าเอาแต่ใจแล้วก็อย่าลังเลต่อการที่จะตัดสินใจหากถ้าคุณอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแลและ support และช่วยเหลือคุณนะนะคะโอ้ เขาเป็นคนที่จะเข้ามา support อาจจะเป็นคุณหรือพลังงานของเขาอาจจะสลับกันได้นะคะเพื่อนๆพลังงานของราชาโชคขึ้นมาแน่นอนว่าเขาอาจจะเป็นบุคคลที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอาจจะเป็นอย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของ การเงินหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นปัญหาที่ว่าบางคนอาจจะตัดสินใจลังเลใจกับ เอ่อเกรงว่าตัวเองจะไม่เหมาะไหมแต่แต่ว่าก็จะมีความสัมพันธ์ที่ว่าจะมีความคิดและมีความรู้สึกที่ว่าเอาปล่อยไปไม่เป็นไรขอให้มันเป็นไปตามวาระในสิ่งที่มันควรจะเป็นไปอะไรแบบนั้นแล้วคุณก็จะเจอป๋าเข้ามาป๋าค่ะ <laughs> นี่นะคุณจะเจอป๋าหรือว่าทุกหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่จะเป็นป๋าไปดูแลและ support เขาอ่ะคุณจะรุ่งเรืองในเรื่องของความรักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนมา อาจจะหมายถึงถ้าเกิดใครที่ยังไม่สมหวังเรื่องของความรักอาจจะหมายถึงพลังงานมหาเสน่ห์มีคนมาเลี้ยงมามาดูแลมา support คุณในช่วงเวลานี้ก็ได้เนี่ยนะคะ โอ้เป็น ซี อี โอ เลยมาทั้ง King of Wands มาทั้งราชินีราชาเลยนะนะคะพลังงานนี้นะคะพลังงานของ King of Wands Queen of Wands ขึ้นมาราชาคทาราชาไม้เท้า ราชาคทาราชินีไว้ในคทาน่ะนะคะก็คือมาเป็นคู่เลยนะนะคะบูพลังงานใหญ่นะคะพลังงาน ซี อี โอ เขาอยู่ระดับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะมีอำนาจมีวาสนาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสนับสนุนหรืออาจจะมา support เรื่องของผลประโยชน์ต่อกันและกันได้จะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ตามทีนะนะคะจะเจอคนที่พาคุณร่ำรวยก็ได้นะคะนวัตกรรมนะคะ The Magician พลังงานของความสามารถพิเศษของเขาหรือเธอคนนั้นเขาจะทำทุกอย่างให้คุณลงหลักปักฐานหรือให้คุณได้ คลายความวิตกกังวลน่ะนะคะความลังเลหรืออะไรแบบเนี้ยความสามารถของเขาอ่ะเขาจะเอาชนะใจคุณจนได้หรือ The Sun ขึ้นมาเนี่ยแล้วราชาโชคขึ้นมา King Queen กับ King คทาขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเขามี energy เกินร้อยที่จะมาเพื่อที่จะมา จูงใจคุณน่ะนะคะหรือจะเป็นฝ่ายของคุณเองก็ตามที <laughs> ปรุงสูตรนะคะพลังงานของการปรับ จูนหรือการเข้าหากันหรือปรับสมดุลเข้าหากันอันนี้ในกรณีที่ใครที่เป็นคนโสดแต่ดูใจกันอยู่อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการที่จะปรับจูนเข้าหากันเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเอยไปในทางที่ดีเองอาจจะหมายถึงบางคนบางคนที่มีเงินน้อยอาจจะกลุ้มวิตกกังวลกับ ฐานะของตนอาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พร้อมที่จะเข้ามา support แบบนั้นก็ได้นี่แม่หมอก็อ่านตามไพ่นะคะ อาจจะเป็นช่วงห่วงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยช่วงวันวาเลนไทน์คุณจะได้ชิลและลาสบายๆไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคนดูใจก็จะ happy ไปในทางที่ดีเพราะพลังงานเนี่ยค่อนข้างดีมีแค่ว่ามีความวิตกกังวลแค่นั้นเองนิดหน่อยนะเดี๋ยวเรามาดูอีกสำรับหนึ่งกันไพ่ธรรมสินจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ โอ้ยจะมีคนมากรีดใจให้กับคุณแล้วเนี่ยนะคะพลังงานของการเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจอยากครองคู่กับคุณอยากได้หัวใจของคุณเนี่ยนะคะพร้อมกรีดใจให้กับคุณดูเลยด่วนเลยเหมือนกับไพ่พลังงานนี้แหละนะคะเจอกันทันใดฉับพลันทันด่วนแน่นอนรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะเร็วนะไม่ช้าแน่นอนนะคะบางคนอาจไปเจอกันบนรถไฟฟ้าก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าเร็วๆนี้เลยแหละนะคะมาเร็วๆมาเจอกันความลุ่มหลงมัวเมาบังเกิดเกิดขึ้น <laughs> ไม่ต้องลุ่มหลงหรอกรักกันน้อยๆแต่รักกันนานๆดูกันดีๆนะไม่ต้องลุ่มหลงมัวเมาหรอกนะคะให้ไปเลยพลังงานของสามผ่านใครดูใจกันอยู่มีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักและจะพากันไป happy เฉลิมฉลองอยากได้อะไรก็จะได้ดั่งใจนึกนั่นแหละนะคะ บางท่านนะคะจะหมายถึงพลังงานของการอย่าล้ำเส้นมานะอาจจะเป็นคุณหรือฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะคะถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนหรือยังลังเลต่อการตัดสินใจอยู่ก็ยังขอดูใจไปก่อนอะไรแบบนั้นมีเหตุและปัจจัยเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวเนื่องเงินใต้โต๊ะเข้ามาบางบางท่านอาจจะหมายถึงว่าอาจจะเป็นฝ่ายคนที่เงินน้อยหรือฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะคะแต่จะมีฝ่ายใดที่เงินเยอะแล้วเข้ามาเพื่อ support กันนะคะอาการหนักถ้าไม่ได้คุณอาจจะเป็นคุณเองก็ตามทีนะพลังงานสลับกันให้น้ำเกลือกันเลยทีเดียวนะ การหนักอยากสมหวังเรื่องของความรักสุดท้ายก็จบกิจจบการศึกษาไปในทางที่ดีนะคะได้ลงเอยในเรื่องของความรักเรียนรู้ซึ่งกันและกันดูใจซึ่งกันและกัน มีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักนั่นแหละนะคะ <laughs> หัวร้อนถ้าไม่สมหวังนะหงุดหงิดนะไม่ได้ดั่งใจนะคะ <laughs> ฉุดดึงกันขึ้นนะคะ พลังงานของการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุกข์ทรมาน มีปัญหาเรื่องของการเงิน แต่จะมีอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะคะ ก็ฉุดดึงกันขึ้นในความรักความสัมพันธ์เพื่อนๆก็จงน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ รับเอาแต่พลังงานบวกๆไปเนี่ยนะคะ พลังงานของการฉุดดึงกันขึ้น สามผ่าน จบกิจจบการศึกษา พลังงานของป๋ามาเปเนี่ยอาจจะเป็นคุณเปเปเขาหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้เนี่ยเป็นระดับ ซี อี โอ แต่ดูเหมือนจะหงุดหงิด เขาอาจจะเป็นคนที่หัวร้อนหน่อยแต่ไม่เป็นไรจะได้ลงเอยไปในทางที่ดีจงน้อมรับเอาพลังงานดีๆนี้ไปนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกคนสมหวังในความรักกันทุกคนนะคะ วันนี้หมอก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จงน้อมรับเอาไป